ก็ว่ากันที่การช่วยเหลือคนที่เป็นผู้ป่วยโควิดที่ติดเชื้อแล้วก็รอเตียง มีเยอะเลยนะครับตอนนี้ หนึ่งในนั้นเนี่ยทีมงานของเราได้รับแจ้งบอกว่ามีสาวคนหนึ่ง เธอท้องได้ 6 เดือนตอนนี้ก็อยู่ในภาวะติดเชื้อโควิด -19 รอเตียงมานาน 6 วัน แล้วก็ล่าสุดมีอาการทรุดลงนะครับท้องเสียอ่อนเพลียคันตามตัว เห็นบอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้เตียงแล้วก็ต้องหาเตียงเร่งด่วนเพราะว่าเกรงว่าจะอยู่ในภาวะเสี่ยงกับการแท้งลูกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราส่งผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบประเด็นนี้จากซอยชานเมือง 4 เขตดินแดงเนี่ยนะฮะติดตามสดจากที่จริงคุณทอมสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ หญิงท้อง 6 เดือนคนที่ว่าเนี่ยเป็นชาวเมียนมานะครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปตรวจสอบกับคุณทอมสมศักดิ์อยู่ในพื้นที่นะครับ เชิญครับ
พี่บรรจงครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่หอพักแห่งหนึ่งนะครับย่านชานเมืองซอย4นะครับเป็นเคสของผู้ป่วยติดเชื้อโควิดนะครับที่ตั้งครรภ์ได้6เดือนเป็นชาวเมียนมานะครับแล้วก็ตอนนี้ยังไม่มีเตียงรักษาซึ่งเธอนั้นก็อยู่ที่ห้องแห่งนี้มานาน6วันแล้วตอนนี้ก็คือมีอาการท้องเสียรวมไปถึง มีผื่นคันนะครับตามร่างกายเดี๋ยวเราจะไปสอบถามถึงอาการแล้วก็สอบถามถึงที่มาว่าเขาไปติดมาจากที่ไหนนะครับ
โอเค
พี่สวัสดีครับ
พี่
สวัสดีครับ
ค่ะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่า ภรรยาเราเนี่ยไปติดเชื้อมาจากไหนแล้วก็ไปหาหมอกันวันไหนคะ
ก็ไปหาหมอกันวันที่ 22 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปหาหมอโรงพยาบาลแล้วก็ ผลมันออกวันที่ 23 ก็เลยหมอโทรแจ้งว่าติดเชื้อนะครับ
ค่ะ อืมระหว่าง23มาเนี่ยทราบผลแล้วเราอยู่กันยังไงแล้วหมอเขาบอกว่าจะมารับเมื่อไหร่คะ
ยังไม่รู้เลยครับ เขาบอกว่าเตียงยังไม่ว่างนะครับ
ค่ะ
อันนี้เรารอมานาน6วันแล้วเหรอครับ
ครับผมรอมานาน6 วันแล้วครับ
ระหว่างค่ะในระหว่าง6วันเนี่ยพี่อาการเป็นยังไงกันบ้างอะคะ
ท้องเสียครับ แล้วก็คันตัวครับ
อืม
แล้วก็เล็มลิงกินข้าวไม่ค่อยได้นะครับ
อืม
อืม
ค่ะปวดท้องมากไหมพี่ปวดมวนท้องไหม
มันมวนอยู่ครับ ถ้ามันมวนปวดเสร็จแล้วก็มันถ่ายอยู่ครับ
อืม
บีบรัดอย่างนี้เหรอครับ
ครับผม
ถ่ายตลอดเวลา
ไม่นานๆทีนึงครับ
ค่ะวันหนึ่งเนี่ยถ่ายประมาณกี่ครั้งคะ
วันนี้ได้แล้วแต่เขาแล้วแต่บางวันก็7 ครั้งครับ บางวันก็3-4 ครั้งครับ
อืม
อืม
แล้วเราร้องขอไปยังโรงพยาบาลหรือสถานที่พยาบาลต่างๆหรือยังคะว่าเราตั้งครรภ์เนี่ย
ได้แจ้งอยู่ครับ
แล้วหมอเขาบอกว่า
แต่ยังไม่ว่างนะครับ
อืม
อืม
6 วันแล้วเนี่ยกินยาอะไรกันนะคะไม่ได้กิน
ไม่ได้กินยาอะไรครับกินแต่น้ำอุ่นอย่างเดียวครับ
อ๋อแล้วตัวพี่ผู้ชายเนี่ยครับมีอาการอะไรไหม
อืม
ผมไม่มีอาการอะไรครับ
ก็คือ
ค่ะ
ผมก็ยังไม่รู้ว่ามีเชื้อหรือเปล่าในตัวผมอ่ะผมยังไม่แน่นอนครับ
อืม
ยังไม่ได้ไปตรวจนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้ผมต้องดูแลเมียผมอยู่ครับ
อืม
อืม
พี่แล้วก่อนหน้านี้ก่อนที่จะรู้ก่อนที่จะทราบผลเนี่ยพวกพี่ไปทำงานที่ไหนอะไรยังไงแล้วก็พี่คิดว่ามันน่าจะติดมาจากที่ไหนอันนี้พอทราบไหมครับ
น่าจะไม่ทราบครับพี่ผมไม่ได้ไปไหนนะครับ
อืมทำงานแล้วก็กลับบ้าน
ครับผม
ทำงานกลับบ้านตลอดทั้งสองคน และเพื่อนที่ทำงานมีติดไหมคะ
ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีแต่อะไรเลยครับ
อ่าอ่า อ่าตอนเนี้ยเราความรู้สึกเป็นยังไงบ้างอยากได้โรงพยาบาลอยากได้ไปอยากได้
อยากได้ แบบใบแต่งเร็วๆนะครับจะได้ไปรักษาดีๆนะครับไปรักษาครับ
อืม
อืมเป็นห่วงลูกกับเมียในท้องไหมคะ
ครับ
ใช่ครับ
อืม ฝากบอกอะไรกับหน่วยงานภาครัฐหรือบอกกับคุณหมออยากพูดอะไรคะตอนนี้
ช่วยหาเตียงให้ผมหน่อยนะครับผมอยากพูดแค่นี้นะครับ
แล้วนายจ้างเองอะครับได้มีการประสานช่วยเหลือยังไงบ้างไหมครับ
อืม
ประสานช่วยเลยอยู่ครับหลายที่อยู่ครับ
อืม
อืม แต่ผ่านมาแล้ว6 วัน
ครับผม
เออเริ่มอ่อนเพลียไหมคะพี่
พี่เหนื่อยครับเหนื่อยหายใจแล้วก็เจ็บหน้าอกอยู่ครับ
อืม
อืมเจ็บหน้าอกใช่ไหม
ครับผม
อืมอืมโอ
ครับ
ครับ
เคค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็นี่นะครับก็คือเป็นเสียงสะท้อนของผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิดนะครับซึ่งเป็นชาวเมียนมาเป็นสามีของคนที่ตั้งครรภ์นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็คือสามีนั้นยังไม่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อหรือเปล่าเพราะว่ายังไม่ได้มีการตรวจหาเชื้อและก็สถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าคนไทยเนี่ยจะมีวิกฤตรอบด้านนะครับเพราะว่าเนื่องจากเตียงที่รักษาแล้วเนี่ยการตรวจหาเชื้อหรือว่าจุดตรวจหาเชื้อในพื้นที่กทมเนี่ยก็ค่อนข้างน้อยนะครับโดยแต่ละวันมีเพียงแค่6จุดโดยแต่ละจุดนั้นตรวจได้แค่ 1,000 คนนะครับทำให้ผู้คนที่อยู่พื้นที่ห่างไกลกว่าจะเดินทางไปถึงนั้นก็ไม่ทันกับจำนวนของผู้คนที่เขาเข้าไปรอตั้งแต่ช่วงเช้าตี 2ตี 3กันนะครับเพื่อที่จะตรวจหาเชื้อ ในขณะที่วัคซีนเองนะครับก็ตอนนี้ก็พบว่าประสบปัญหาก็คือของซิโนแวคนี่ยังไม่นับรวมถึง แรงงานในแคมป์คนงานนะครับที่เดินทางกลับต่างจังหวัดที่มีเคสยืนยันล่าสุดนั่นก็คือที่จังหวัดนครราชสีมาที่มีการเดินทางไปจากหัวลำโพงเมื่อวันที่ 27 นะครับ ไปที่โคราชนั้นพบว่ามีผู้ติดเชื้อ 7 คนแล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและนี่นะครับก็คือวิกฤตที่คนไทยทุกคนนั้นกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับสมศักดิ์ ศรีชุ่มทีมข่าว เวิร์คพอยท์ รายงานขอบคุณ AIS 5G ครับ
ขอบคุณนะครับคุณทอม ตอนนี้หญิงชาวเมียนมาคนนี้ที่ท้อง6 เดือนก็ยังไม่มีเตียง